หลายคนคงรู้จักกับรูบิคที่ต้องแก้ปัญหาให้แต่ละด้านเป็นสีเดียวกัน แต่สำหรับไพ่มันอาจจะยากในการเรียงตัวเลขโดยที่ไม่เห็นหน้าไพ่ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำไม่ได้ เราเชื่อว่าคนทุกคนเกิดมาบนโลกนี้สามารถทำได้ทุกอย่าง โดยที่มีสิ่งที่เรียกว่า ความเชื่อ และความฝัน ถึงเราเคยโดนดูถูกจากคนรอบข้างมากมาย ว่ามันคงทำไม่ได้ ทำไปเพื่ออะไร ไร้สาระ หรือแม้กระทั่งเจ้านายที่พูดไม่เคยฟังเหตุผล แต่แล้วมันกลับเป็นแรงผลักดันให้เราพยายามต่อไป เพราะบางครั้งทำในสิ่งที่เรารัก บางทีมันอาจเจ็บปวด แต่มันกลับให้ความสวยงามบางอย่างกับเรา ผมเริ่มทำมัน เพราะเราอยากทำมัน และผมอยากให้คุณทำเหมือนกัน ไม่ใช่กังวลว่าถ้าคุณไม่ทำ แล้วคุณจะโดนตำหนิหรือพูดในทางไม่ดี แต่จงทำเพราะคุณรู้สึกเชื่อในมัน และคิดว่ามันถูกต้อง หรือทำเพราะคุณรักมัน เพราะมันคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จงอย่าท้อแท้กับปัญหาที่เกิด มีคนเคยบอกผมไว้ว่า ปัญหาทุกปัญหาสามารถทำให้เราโตขึ้น เป็นคนที่ดีขึ้น คนที่แกร่งขึ้น ถ้าเราไม่แก้ปัญหาวันนี้ วันข้างหน้าเราต้องเจอมันอยู่ดี สุดท้ายนี้ จงเป็นคุณ เพราะว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว